ThaID อัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้ว โปรดยืนยันตัวตนของคุณ นี่คือ SMS หวังล้วงเงินมุกใหม่จากคนร้าย เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไป fact check พร้อมกัน ในชัวร์ก่อนแชร์ไซเบอร์อัปเดต ขั้นตอนแรกคนร้ายจะส่ง SMS พร้อมลิงก์ หากเผลอกดจะเจอกับไลน์ปลอมที่ชื่อ ThaID ที่จงใจตั้งให้คล้ายกับแอปจริงที่ชื่อ ThaID ซึ่งกรมการปกครองย้ำนะครับว่าไม่มีไลน์และไม่ส่ง SMS เด็ดขาด แล้วเขาหลอกกันยังไง มาแฉอุบายกัน เริ่มตรงที่ใครหลงกลแอดไลน์คนร้ายจะชวนคุยและส่งลิงก์ให้ติดตั้งแอพปลอม หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัว เช่นเลขบัตร เบอร์โทร และหลอกให้เราตั้งรหัสผ่าน 6 หลักซ้ำๆ เพื่อหวังส้มหล่นว่าเราจะเผยรหัสลับธนาคาร จากนั้นคนร้ายจะหลอกให้เรากดอนุญาตให้สิทธิ์ควบคุมหน้าจอและล็อกจอเหมือนโทรศัพท์ค้าง แล้วแอบเข้าแอปธนาคารด้วยรหัส 6 หลักของเรา โอนเงินไปบัญชีม้า แน่นอนว่าเกลี้ยงบัญชี ทีมข่าวไซเบอร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ขอเตือนทุกคนนะครับ ไม่หลงกลโหลดแอปนอกสโตร์ ไม่กรอกข้อมูลส่วนตัว หากสงสัยโทรเช็คหน่วยงานต้นทางชัวร์สุด